กินเน้นๆยังคะ
อัญญา
อะเดี๋ยวดิ
ไหนบอกตื่นตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งลงมา
เห็นไหมเธอก็ว่า
ไอ้วิกกี้วิกกี้นอน
นอนต่ออีกเหรอ
นั่นต่อเหรอ
ใช่หรือเปล่าเธอ
มาไลฟ์กับหม่ามีไหม
นอน
หืมหืม
นอนต่อ
อ๋อสรุปตอนนี้พี่ฟ้าโทรมาคือให้หลับอีกรอบนึง
เออพอดีขึ้นไป
เอายิ้มยิ้มยิ้ม
ใช่นาง
ไอ้ยิ้มยิ้มยิ้มสวัสดีค่ะก่อน
ขึ้นไปแล้วว่าบางทีก็ตาโตก็เลยแต่ก็
อัญญาสวัสดีค่ะ สวัสดี
พอตบตบ
แต่ก็ง่วงอยู่
สวยๆสิ
ตบตบแล้วก็หลับทั้งคู่
เดี๋ยวสิอัญญาขึ้นมาก่อนสวัสดีค่ะ
เหมือนเมื่อวานเลย ตื่นแล้วก็
สวัสดีค่ะ อ๋อขายขายของละคะ
สวัสดีค่ะ
อย่าขายของเดี๋ยวว่าคุณคุณ ติ๊กต็อก เขาจะไม่พอใจแล้วนะคะ ชูให้ดูเฉยๆนะคะ อันนี้เรียกว่าฮาเลโกะนะคะ อันนี้เป็นวิตามินบำรุงผิวนะคะ เอ้ยไม่ใช่บำรุงผมนะคะ
อ่ะหมาม้ามาแล้วสิ
อะไรหมูเท้าอะไร
หัวไชเท้าสั่งมาแล้ว สั่งหัวไชเท้ามา
ไปไหน
อื
แป๊บนึง
มมีเด็ก
อะไร
เมียวเมียว
อ่ะแล้วเข้า
อะไร
อ๋อเหมียวเขาได้ยินเสียงแมว
หมูอะลูก
อ่ะเมียวเมียวเหรอ
เนี่ยมาอยู่ใน
ไปดูแมวไหม
ไม่เหรอ
กล่องอยู่ในกล่อง อยู่ในกล่อง
แล้วไงคือแล้วให้มา
เพิ่งเปลี่ยน
เ
แล้วมาต้องพูดว่า
ตดอะสิอันยา
ไม่ต้องพูดอะไรเลย
ไม่ ไปหนีหนีหนี
พี่ธียังไม่ตื่น
แค่หมาเห่า
กินได้แต่ว่า
หอมไหมคะหมามีหอม
ฟ้าต้องกินสตรอเบอรี่แล้วก็
อัญญาใช่ไหมหอม
ไม่กินสตรอเบอรี่
เขาจ้ำม่ามือช่วงนี้นางอ้วนขึ้นนิด
กินไม่ได้หรอกแต่ต้องกิน
เอาเหรอ
นึง
เดี๋ยวกินให้ดู
กินนี่ก็ได้แค่เค้กมันมีเค้กแล้วก็บิสกิต
อะไปไหน
เธอก็อมไว้ข้างหนึ่งอะ
ข้างล่าง
อืมเดี๋ยวนอกมือเหรอ
ไอวายังไม่ตื่นนะคะ
กินอีเบลกินได้เป็นเหรอ
ไม่
ไม่กิน
ซึมเศร้าหลัง
ชอบ
ไม่ใช่ว่าไม่กินไม่เป็นกินได้แต่ไม่กิน
คลอดเป็นยังไงคะ
ไม่ชอบ
ง่วงนอนไหมคะ
จุ๊จุ๊
จะนอนไหมคะ วันนี้ชุดเสื้อสวยไหมคะ
นอนไหม
เสื้อหนูสวยไหมคะ
ดูดูเห็นตัวเองไม่ไม่ไม่ตอบเห็นตัวเองใช่ไหมล่ะสวยไหมคะ
เห็นตัวเอง
อันนี้อัญญาสวยไหมคะ ไม่สนใจ
กอดก่อนกอดพี่ใส่น้ำก่อนกอดกอดเลย
กอดได้ไหม
ก็กอด
กอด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 
อะไรเอาอะไรชี้อีกแล้ว
เห็นอะไรหนูเห็นอะไร
ไอวาพูดเก่งขึ้นแล้วจริงๆหลังจากกินเนื้อมะพร้าวตรงเปลือกไปเฮ้ยอันนี้รู้สึกได้เลยนะ
เห็นอะไรอ่ะ อุ่นๆนะเนี่ย
คือนางวันนั้นวันก่อนนางพูดคำว่าอะไรว่านางพูดสามคำอะ
อุ่นนะ เอาอะไรคะ
แล้วก็ความชัดอะก็คือมากขึ้น
อยู่ดีเขา พูดใช่ชัดขึ้น
ได้เหรอเอาได้
เนาะไม่เหินอะ
เริ่มเป็น เริ่มจะเป็นสามดีแล้ว
อย่างแต่ก่อนนะเขาเรียกหม่ามีอะเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เลยอะแล้วหลังจากนั้นเขาก็มีเรียกมี
เหมือนเงี้ยเหมือนบางเบี้ยบางๆ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเรียกมีได้แล้วนะ
อืม อืม
หลังจากกินมะพร้าวไปแค่สองวัน
อุ่น
อุ่นๆไม่เห็นดูดูดูนะจ๊ะ
เออใช่น้องบอกว่าเอาอันนี้
ใช่เขาชอบพูดเอานี้เอานี้เอานี้เอาไหมเอาไหม
แล้วก็เอาไหมเอาไหม
เอานี้เอานี้
เอาไหม
เอาไหมกับเอาใหม่อ่ะมันใกล้ๆ
เอาไหม
เอาไหม
กัน
เอาไหน
แล้วก็พูดพ่อพ่อชัดขึ้นพ่อพ่อ
เออพูดชัดขึ้นเขาเรียกป้าปุกได้ป้าปุกโบ
ปะปูนะโบก็จะเป็นโบ
แต่เรียกบองอ่ะเรียกได้มานานแล้วเรียกชื่อหนุ่ยอ่ะ
บองก็จะเสียงสูงๆหน่อยนะ
บอง
บ้า
ขอคำแนะนำตอนท้องคุณแม่มีบำรุงขณะตั้งครรภ์อย่างตั้งท้องอย่างไร
ยืนดูตัวเอง
อัญญาตด
คะ
ยืนดูตัวเองซิไหนตัวเองอยู่ไหน
ออยไม่ได้บำรุงอะอ๋อเออออยไม่ได้บำรุงอะไร
ไหนอัญญาอยู่ไหนคะ
อัญญาอยู่ไหน
ที่เป็นแบบว่ารู้สึกว่าฉันจะกินเพื่อบำรุงขนาดนั้น
ใช่ไหม อยู่ในนี้ป่ะอัญญาอยู่ในนี้ไหมคะใช่ไหมคนไหนชื่ออัญญา
อุ้ยทำไมอยู่ดีมืดไปอ่ะ
อุ้ย
อ๋อมันเป็นเอาทำไมอ่ะ
ลากให้ตรงกันลูก
แค่นั้นแหละทำไมอะเพื่ออะไรอะฉันเป็นมนุษย์จ้ะไว้บอกเขา
ไม่รู้